สวัสดีครับ กราบเรียนท่านผู้มีอุปการะคุณผู้ใจบุญทุกๆท่านครับตามที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลได้เรียรายบอกบุญให้ท่านบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือนักศึกษาของเราที่ได้รับปัญหาการเงินนะครับประสบปัญหาจากโควิด -19 นั้นขณะนี้นะครับผมขออนุญาตได้กราบเรียนข้อมูลนะครับที่เราได้จัดการทุนนะครับที่ท่านได้เมตตาบริจาคมานะครับ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับเราได้ทำการบริหารจัดการมอบทุนนะครับแก่นักศึกษาที่ประสบความขัดสนความเดือดร้อนนะครับจากโควิด -19 นะครับเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 216,000 บาทนะครับมีนักศึกษาได้รับเงินทุนไปจำนวนทั้งสิ้น 25 คนนะครับน้องๆดีใจมากนะครับที่เงินช่วยเหลือของท่านเนี่ยนะครับมาทุเลาเบาบางปัญหานะครับที่เกิดขึ้นกับทางบ้านของเขาได้เป็นอย่างดีนะครับทั้งนี้นะครับน้องๆก็ได้ทำการ์ดน่ารักน่ารักนะครับแสดงความขอบพระคุณนะครับแล้วก็แสดงความซาบซึ้งในความช่วยเหลือนะครับของพี่ๆผู้ใจบุญนะครับแต่ขณะนี้โควิด -19 แม้ว่าจะมีท่าทีที่ดีขึ้น แต่ยังไม่จบลงครับในขณะเดียวกันครอบครัวก็ยังคงประสบปัญหาความเดือดร้อนด้านการเงินอยู่พ่อแม่หลายคนยังไม่มีงานทำครับหรือพ่อแม่หลายคนที่ทำการค้าขายนะครับก็รายได้ลดลงบางคนที่รับจ้างนะครับก็ถูกลดค่าจ้างลงนะครับปัญหาเหล่านี้ยังคงอยู่นะครับน้องๆก็ยังคงต้องการความช่วยเหลือนะครับรอคอยเงินทุนนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีจากทุกๆท่านอยู่นะครับฉะนั้นนะครับถ้าหากท่านนะครับมีความประสงค์จะบริจาคช่วยเหลือนะครับน้องๆนักศึกษาเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนั้นนะครับก็ติดต่อมาที่เว็บไซต์คณะเราได้นะครับท้ายที่สุดนี้นะครับผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับโปรดจงดลบันดาลให้ท่านผู้ใจบุญทุกๆท่านนะครับจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีการค้าที่เจริญเติบโตนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปครับกราบขอบพระคุณครับ